มาแล้วโทษที
แมปห่ำแล้วเนี่ย
นี่
ปั่นยิบเองเนี่ย
เอ้ยหัวน้ำเงินนะ
ห้าคนอีกแล้วเหรอ ห้าคนอีกแล้วเหรอ
อ่า
สดไหมห้าคน
ใช่แล้ว ไปนี่
ไอบอลแน่ตานี้มึงแน่เลยมึงเลย
ไม่น่าใช่ มันไม่มีโอกาสเป็นเว้ยพี่มันไม่มีโอกาสเว้ย
ไอ้วิธีมาสุ่มแบบมานี่คือการสุ่มแบบแท้ทรูเว้ยไม่ไม่บอกโอกาสได้เท่าไหร่
เออมันเป็นการสุ่ม
ไอ้เหี้ยคิดถูกใช่ไหมกูซื้อทรงผมนี้มาเนี่ย
มา
มา
อ้าวจุดเด่นด้วยผมเนี่ยจุดเด่นด้วย
อ้าวถ้ารู้ว่าผมน้ำเงินนี่เรียบร้อย
ใครวะนี่ใครวะ
เออจุดเด่นนะจุดเด่นด้วยนะ
ไอ้นี่ใครวะ
ไอพีไอพี
ใช่กูไงกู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 เปลี่ยนหัวแล้วกูเปลี่ยนแล้วกู
เฮ้ยจุดเด่นนะเว้ย
บอกเลยจุดเด่นด้
เด่นมาก แล้ว
วย
เราคือไซตามะ
กูแอบ
จริงๆพี่พี่ควรจะถ้าพี่อยากเนียนอ่ะพี่ต้องทำสี ไว้เหมือนพี่แบงค์ไว้แล้วพี่ก็ใส่ผมดำ
ไอ้ผมดำนี่ใครวะ
เออ
เออไม่รู้อ่ะ
แบงค์อะไอ้นี่แบงค์ไง
ใครวะ
นี่นี่ดูต้องดูหูแมว
ไอ้แบงค์ไอ้ผมดำนี่ใครวะ
หูแมว
คมดำนี่เออคมดำนี่ใครวะ
พี่หัวแน่เลย
อืมพี่อยู่อะไร
ผมดำคือโหดไงคนโหด
คนหาดิ
ใช่เหรอวะ
อ้าวกูไม่ได้
อ้าวแบบ
บอลมึง
เนี่ยกูอยาก
นี้
เลยบอลเลย
เป็นแต่กูไม่ได้เป็นเนี่ย
บอลมึงเลยบอล
บอลมึงอ่ะไอ้หำ
คือผมอยากเป็นแต่ไม่ได้เป็นอ่ะ
เฮีย
เลือกผีนานจังวะ เลือกผีนานๆแบบนี้กูว่าไอ้แบงค์เหลามึงดีแล้วเหรอ
เออไอ้แบงค์
แบงค์แม่แคปให้ดูเลยไอ้สัส
เออพี่แบงค์ไม่อยู่นี่
เออ อย่าโทษคนอื่นดิทัศน์
เออกูวิ่งแล้วเหี้ยกูวิ่งเนี่ยเอ้ยเม็ดคิด
เอานี่แคปให้ดูเลยเนี่ย
อ้า
ไอ้สัตว์
อ่
วกูได้เม็ดคิ
พ่อมึงต
าเมคิด
ดแล้ว
ายเบ็ดคิดก
สวย
อย่าตามกูมาใครตามกูมาเดี๋ยวยิงมีปืนน่ะมีปืนอ่ะ
ู
นี่มี
ไหนปืนไหน
อย่า
ปืน
ปืน ปืนไหนปืนไหนปืน
บอกว่าอย่าตามใครมันตามกูวะ
ใครวะยังล่ะ
เออหนีกลับไปเลยกลับไปเลยเพราะคนนั้นไม่ใช่บิ๊กแน่นอน
ไอ้ผมน้ำเงินเป็น
อ่า
มานี่
ผมน้ำเงินเบ็ด
นั่นไง
ไอ้วะ
เฮ้ย ไอผม
พี่หยวน
บอส
ดำกับสีน้ำเงินเนี่ยมันอยู่ด้วยกันเนี่ยไอสีน้ำเงินกับสีดำเนี่ยมัน
แน่เลย
ไอ้
อยู่ด้วยกัน
วิ่งกับสีดำ
วิ่งดีกว่า
ทรงใหม่
วิ่งดีกว่าเป็นเพื่อนกันใช่ไหม
ทรงใหม่
เพื่อนกันใช่ไหม
ไอ้สัส
เครื่องซ่อมอยู่ไหนวะเครื่องซ่อมอยู่ไหนวะ
พี่หยวนแน่เลย
หาอยู่นี่ไงเหี้ย
อยู่ด้านล่างพี่อ่ะ
เอา
อ่าแล้วกูขึ้นไปข้างบนเลย แต่ว่าเออไอ้เหี้ยแม่งเอ้ยไม่เห็น ชอบแบบ hardcore ครับ เออ
ถ้าพาพี่เมียมาด้วยนี่หานะ
จะ
เออ
อืม
วี เอส
เฮ้ย
นั่นไงจ่า
over
นั่นไง
แซม
ไอ้ยวนบอกมึงตายไงกูเจอไอ้สัส
ว่า
ไอ้เหี้ยยวน
กูว่าแล้ว
ไอ้สัสเลือดเดินเข้าหาพ่อมึงเหรอไอ้สัสยวนกูติดคุยไอ้อ้าวเป็นก็ติดเหมือนกันเลย พี จี easy
อีกทีสิ
จี
พี่คุณหา
จี easy อ่ะ จี จี easy อ่ะ
เฮ้ยไปแล้วกู อ้าวสวัสดี วิ่งเลยกูวิ่งแล้ว
เฮ้ยคนนี้ไม่เอาคนนี้ไม่เอาอย่าอย่าอย่า
อะไรนะอะไรนะคนนี้คนนี้
คนนี้กูเห็นแล้วเต็มหน้ากูเลยเหี้ย
ข้างในข้างในมันสวรรค์
ไอ้ติดแล้ววะ
ข้างหลังอะเห็นบ้านนั่นแหละข้างหลังอะ
ไม่สนด้วยเอาตัวจูก่อน
ไม่เป็น
ไปพาไปหาพี่พีแม่งเลย
เฮ้ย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 
กูไม่สนอะกูไปพาไปหาพี่พีอะ
มาหาความเชี่ยอะไรล่ะ
กูเห็นแล้วกูเห็นแล้วพี่พีอยู่ไหนกูเห็นแล้ว
ไป
กูเห็นเลย
เหลืออีกสองเครื่องฮัลโหล
เหรอ
อืมเหลืออีกสองเครื่อง
แน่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  แน่แน่แน่ แน่แน่
พี่หยวนเป็นตัวอะไรวะพี่พี่หยวนเป็นตัวอะไรพี่หยวน
แน่แน่แน่
มาโจ๊กเกอร์เลย
โอ้โหตัวตลกชิบหายแล้วตัวตลก
ตลกตัวตลก
แน่แน่แน่
ลูกโป่ง
แกมันแน่แน่แน่นะวะ
ลูกโป่งหำเลย
เฮ้ยนี่มันระเบิดไม่นะ
อะไรนี่เนียนว่ะ
เอา แล้วใครพาตัวตลกเดินเดินตรงสะพานวะเฮ้ยอย่าลากมาอย่าลากมา
ตั้งไอ้เหี้ย ระเบิดใครวะ
เออเออจุกตรงสะพานไปจุกตรงสะพานไปกูซ่อมอยู่
โอ้ยหำ
แม่งพากูเลยดีกว่าไอ้เหี้ย
เอาแค่มึงนี่แหละไม่จบเกมไม่จบมึงจบไปแหละ
เออเออพี่พี่พี่หยวนพี่หยวนควรจะวางลูกโป่งตรงสะพานนะ
แล้วบอกจะช่วยอะไรล่ะครับฮัลโหล
มันวางไปยี่สิบอันเลยที่
ไอ้ไม่ชอบบอก มึงไม่ชอบบอกให้คนอื่นไปตายไอ้เหี้ย
เออตัวแตก
เออเอ้ยเอ้ยเอ้ยผมผมซ่อมแก๊สเสร็จแล้วผมซ่อมแก๊สเสร็จแล้วผมซ่อมแก๊สเสร็จ่
ไม
ซ้อมซ้อมไปซ้อมไป
เฮล ให้กินกินหน่อย
ซ้อมเสร็จยังซ้อมเสร็จยังซ้อมเสร็จยัง
เสร็จแล้ว
แม่งดูมันวางดิ
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ใช่เหรอซ่อมเสร็จแล้วเหรอ
เอาชิบหายตัดไฟไหม้กู
อะไรไม่ไหม้นะ
เฮ้ยมีคนไปแล้วอ่ะช่วยด้วยมันไปแล้ว
โอ้ยกูซ่อมยังไม่เสร็จเลยแป๊บนึง
ใครตายอ่ะ
เมื่อกี้ลนจัด
อะไรช่วยด้วยนะ
อ้าวไม่อุ้มเฉยเร็วบอลรีบบอลรีบเสร็จเร็ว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 
อ่ะเสร็จแล้ว
อันแน
ฮัลโหลช่วยก่อนตายแล้ว
่
เฮ้ยพี่หยอดอุ้มหน่อยอุ้มไปไกลเลย
พี่พีพี่พีผมมีของชุบชีวิตอยู่พี่
พี่หยอดอุ้มไปไกลเลย
แล้วไปช่วยไปช่วยมันช่วยมัน
เฮ้ยเกียร์ตัวตลกอะไรวิ่งผ่านวะ
เฮ้ยไอ้ยศ
น่าจะตาฝาด
ช่วยกูก่อน
ใครเก็บมีดไปวะ
มึงไล่กูเหรอ เฮ้ยเอาวืดโอเคกูไปอะไร
แน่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 
ทำเลย
เฮ้ยมันไล่พี่หยวนนะมาช่วยหน่อย
เดี๋ยวอะไรอ่ะมันมันกลับไปแล้วมันย้อนสอนกลับไป
มันกลับไปแล้ว
กูไม่ให้มึงรอดกูไม่ให้
แล้ว มันย้อนสอน
เฮ้ยอุ้มหน่อยพี่หยวนอุ้มหน่อยอุ้มหน่อยอุ้มหน่อยพี่หยวนอุ้มหน่อย
เอาอยู่
ตาย
บอสอือ
เดี๋ยว
กูไม่สนแล้วกูขยี้หนึ่งตัวได้กูโอเคแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวกูแยกก่อนบอลกูแยกก่อนนะหัวกูมันเด่นเกินไป
พี่
มาเด็
ป้าย
หวานมานี่ดิมานี่มานี่มานี่พี่หวานมานี่พี่หวานมานี่แล้ว
เฮ้ยฆ่าไปเลยฆ่ามัน
จู๊เที่ยวกันกลับมาแล้วไปไป นี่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 มีมีตัวเนียนอยู่พี่แบงค์เนียนไปพี่แบงค์เนียนโคตรทีผิวเข้ากับต้นไม้มากพี่แบงค์
แน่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 
ดูแม่ง
กูเลยยอมใจอ่ะมานี่มานี่มามานี่มานี่
แน่ แน่แน่แน่
เออเดี๋ยวนะเออเดี๋ยวมันลากเขาหาลูกโป่งซวยเลยนะ
ไล่ตบแม่งเลย
แม่แน่แน่
ไงวะ
บอลไล่ฆ่าแม่งเลยบอลไล่ฆ่าแม่งเลย
โอ้โหไปเดี๋ยวเดี๋ยว พี่พี่แบงค์ปาก่อนเลยเร็วปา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 โป่งพี่แบงค์จะเดินลงสะพานจะเดินลงสะพานโป่ง
แน่แน่แน่
เข้าไปใกล้ๆปลาแม่งเลย
เหมือนเนียนอ่ะเหมือนเนียนอ่ะอะไรเลย คุณโดนลูกโป่งทีกูตายแล้วเนี่ย ไปนี่นี่นี่โดดสไลด์โดดสไลด์
ไปเลยกลัวอะไร ไปไหนมึงเข้าไปเลย
ใช่โอเค
มึงมีเบ็ดคิดอะมึงกลัว
เออ
เออมึงไม่โยนก็ไม่จบอ่ะมึงไม่โยนก็ไม่จบ
เหี้ย
เออได้ผมรอเก้านาทีก็ได้เดี๋ยวน้อย
อ้อมกูมีอ้อมไอ้สัตว์กูอ้อมได้มีปัญหาไหม
แน่แน่แน่
เดี๋ยวผมปาใส่พี่
อ้อ
อ้าว
พีอีก
เฮ้ย
ไอ้เชี่ยลูกโป่ง
เดี๋ยวเร็วใครไอตอนนี้อยู่ไม่อยู่เว้ยรีบเร็วรีบเร็วเฮ้ย
แน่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 
เฮ้ยเอาวืดกูวืดกูวืดแล้วกูวืดแล้วดิชีดดิชีดจุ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 ดไป
อ้าวไอ้ห่ำ แปะ
เอากูโดนลูกโป่งชิบหาย
แน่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 
เฮ้ยแบงค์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 
ตัวครับ
ว้าวแน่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 
อ้าว
เอาแล้วเอาแล้วไง เอาแล้วไงมึง
ไม่ผ่าน
อยู่ไหนกันวะไอ้เหี้ย
โอ้ยดาวด้วยแม็กวิ่งมาหน่อย
เฮ้ยตรงหอคอยบอล ตรงหอคอย
มากูดาวอยู่เร็วเร็ว
แน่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 
เร็วสิ เร็วสิไอ้ตู้เหี้ยเร็วรีบ
อีอ้าว
แน่แน่แน่
กระโดดบ้านไอ้แบงค์กระโดด
ไอ้แบงค์
แบงค์แบงค์แบงค์กระโดดกระโดด
บอลบอลพี่ตาย
ไอ้แบงค์
อยู่ไหนกันวะ
เฮ้ยช่วยเร็วช่วยแบงค์เร็ว
ช่วย
ตรงข้างล่างหลัง
อยู่ไหนวะไอ้เหี้ย
นู่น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 ไหนตัวตลกอยู่นู่น
บ้านอยู่หลังบ้าน
แล้ววะเร็ววะเร็ววะทำไปแล้วบอลบอล
ไปเลยนะตรงสะพานที่อันนี้
แน่
มีขึ้นสะพานอะไรที่ใหญ่วะ
ไปกับดักกับดักมันปล่อยขี้ทิ้งไว้มันปล่อยขี้ทิ้งไว้
แน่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  แน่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 
เหี้ยเรียอะไร เสียงอะไรวะเนี่ย
ช่วยด้วย
เฮ้ยเราไปหาลูกโป่ง
เออนี่มึงตายแหละวันเนี้ย
เร็วเร็วเร็วตะคิว แบ
ไอ้แบงค์งานมึงเยอะกับกูอะ กูสั่งเก็บวันนี้แหละ
โอ้ยพวกหำ เออมาอยู่กับแบงค์ แบงค์คานเข้าไปในนั้นแบงค์ เฮ้ยมันอุ้มอยู่ป้า ป้าสิพวกหำ
ไอ้เหี้ยเฉียวอ้าวโดน
เอชอต
ลองปลาใส่นี่ดูเอาไปไปเที่ยว
เขาเรียกว่าปลาแบบหวังผล
ไม่เป็นไร งานงานมันเยอะงานมันเยอะกูสั่งเก็บ
งานเยอะอะทุบไหม
งานเยอะกูสั่งเก็บ
ปลาปลาแบบหวังผล
ปลาไปบางคนจริง
ทางคนเฮียมึงไม่ช่วยกู
ตัวจู๊เก็บตัวจู๊กัน อะไรมันทั้งเกมเลย
ไอ้เหี้ยกูอยากเป็นฆาตกรแต่ยังไม่ถึงขึ้นป่าเลย
แม่ บอลไม่ได้นะบอลนะ
มา
รอรอรอไม่มีห้องไหนรีเลยยังไม่มีเออเนี่ยรีแล้วมา
ทางไหนเข้าตรงไหน อันอันที่หนึ่งไหมหรือว่าสอง
อืม
อันแรกอันแรกอันแรกอะ
บอลเราเหมือนกันบอลฟิวชั่นบอลฟิวชั่น
เอามีคนมาอีก
ไอสัตว์ฟิวชั่นดิ
เอาไอ้เหี้ยออกออกออก
เอา ออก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 มาคนเต็มคนเต็ม
เออหกวิหกวิเหี้ย
ห้องกลาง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 
กลางเลยตรงกลางเนี่ยตรงกลางมาตรงกลาง
เร็ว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 ไอ้เหี้ย
เร็ว
ไอ้แบงค์แบงค์
พี่แบงค์
แบงค์อะ
กลาง
พี่แบงค์
แพ้เห็นตัว
ทำแบงค์
พี่แบงค์ เออวิ่งมา
ไอ้เหี้ยแต่งตัวอยู่นั่น
พี่แบงค์สวยเอ้ยเหลืออีกคนนึงเจ็ดคนไหมเจ็ดคนไหมอ่า
มาไม่ทัน
ห้าคนว่ะ
แต่ห้าคนเหมือนเดิมไอบอลแน่เลยบอลมึงมึงคนแรกเลยกูยังไงคนแรกเลย
คน ยังไม่ได้เริ่ม หำ
เริ่มแล้วไอบอล
หำ
และและ
อืม
กับมาอีกครั้งกับการขวดน้ำเงินของกู
พี่พี่พี่แบงค์กับพี่หยวนเนี่ยวนกันอยู่กันอย่างเงี้ยสองคน
มีหำก็เป็นอะไรกับไม่รู้กับกูเนี่ย
เดี๋ยวผมนี่เดี๋ยวผมดึงดาบเอ็กคาลิเบอร์พี่
กูเห็นไอ้ทัดเป็นคนเดียว
นะเพื่อ ดึงไม่ได้ดึงไม่ได้เพื่อ ดูนี่ดึงดาบเอ็กคาลิเบอร์ดูตัวลอยเลยดูดิ ดูผมดึงดาบเอ็กคาลิเบอร์ตัวลอยเลยอะ
นี่นี่สั่นสั่นสั่น
ลอยลอย
ยางจบ
นี่มันสั่งซีดนี่มันสั่งซีดเดี๋ยวได้ดู
อ่า
อืม
ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย เออ
มันเป็นคาถาที่แบบสุดจริง
คาถาอะไรเนี่ยจะฉายตัวเองเป็นเหรอ
เฮ้ยเฮ้ย
ใช่
โอ้กูไม่ได้เป็นอีกแล้วว่าไอ้ห่า
ด่านจุกในตำนาน ด่านยุกยากเนี่ย
คือผมไม่ได้เป็นตลอด
โม้เปล่าบอลโม้เปล่า
หรอวะ เอ้าเฮ้ยทำไมเลือกตัวละครไว้ยังวะพีพีไม่เอาออกไปเลยพีพี
ไอพีวะเนี่ย
ไม่เอาไม่เชื่อออกไปชิวๆ
อ่านี่กูออกแล้วกูออก
เออสวย
ไอเกทัศน์เป็น
แล้ว กูออกไปแล้วอ่าโอ
ปีโป้
เออว่ะไอทัดเป็นนี่ว่ะ
เคแล้วกู
เป็นทำอะไรยืนเฉยๆเนี่ย
เออพี่ทัศน์เป็น
เหี้ย
นั่นแหละยืนเฉยๆมึงเป็นแล้ว
เอา
พี่พวกพี่ลองกดทีดิว่าใครเป็นอ่ะลองกดตัวที
ฮัลโหลตายมึงตาย
ไม่เป็น
นั่นไง
กูไม่เป็นเลยกูหมดเลยเนี่ย
ยัง
นั่นไง
เอาไว้
<laughs> กลัวอะไรกูมึงไม่ต้องกลัวกูไม่แกล้งหรอก
ตอแหลสัตว์ไปแล้ว
กูกูไม่ตอแหลกูไม่แกล้ง
เออไอทัดไอทัด เนียนเลย
พีพีไม่เอาพีพี ไม่ดีพีพีนะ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 
อะไร กูช่วยไอ้เหี้ยกูช่วย
อ๋อ
เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่มันหลอนอะไรเนี่ยเฮ้ยมึงหลอนช่วยอะไร
อืม
ร้อน
เนี่ยไอ้สัส
มันไว้ใจไม่ได้
กาวร้อนกาว
ไอ้เหี้ยหลอนเก้าอ่ะ ไอ้เหี้ย
มันไว้ใจใครไม่ได้สักคนเลย
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
ใครเป็นสรุป
เอ้าหัวเราะ
นั่นไงนั่นไง
ใครใคร
หัวเราะ
ใคร
ไปแล้ว
อะไรกูผิดเองเลยเนี่ยอะไรสัตว์อะไรเนี่ยเฮ้ย
อ๋อ พี่ทีอ่ะ
เออ
อ๋อ
มึงตาย
อย่างไรสัตว์ไป
มึงตาย
เอาไอพีเป็น
ไอ้เหี้ย วิ่ง
อ๋ออีกผิดอะไรเนี่ย
วิ่งไอ้เหี้ยวิ่งแล้ว ติดคือ ติดคือของเราอ่ะ
โอ
กูพูด้ไม่อ่านขาดคำไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยมันอยู่ห้องข้างๆกู
เกไอทัศน์ไม่เป็นแล้วไอทัศน์ไม่เป็น
เย็ดแม่
ไอ้เหี้ยนี่ ไอ้เหี้ยนี่ เออแล้วหนึ่งคำหนึ่งคำถามไอ้ skill นี้มันทำอะไรได้
กูว่าแล้วพี่บี ต้องหน้าพี่บีหลอกผมไม่ได้หรอก
นี่
เหรอ
อย่าให้อย่าให้เห็นไอ้บอลเป็นนะ
ผมไม่ได้เมา
เอาฮันแน
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยพี่บีมาวิ่ง
่ ฮันแน่
นั่นแน่นั่นแน่
เด็ก
มึงจะฮันแน่ฮันแน่ทำเหี้ยนักหนาวะ
ไอ้เหี้ย คือพี่เป็นตัวหมาป่าเวลาพี่พีตีคนได้พี่ แล้วพี่วิ่งตามรอยเลือดอ่ะ
มึงจะไปบอก skill เขาหาพ่อง
พี่จะวิ่งเร็วโคตรเลยนะสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะพี่วิ่งเร็วเพิ่มขึ้นสิบเปอร์เซ็นต์
พี่หันมาว่า
นี่ไงแบงค์
แม่ไอ้เหี้ยเรียก
ไปที่อื่น
เออดีเขาบอกข้อมูล
ว่า skill อย่างเดียวเลย
ขึ้นได้ไงวะ
ดีว่ะเด็กดีว่ะเว้ยเขาเด็กดีมากว่ะเขาบอกข้อมูลว่ะ
แล้ว แล้วถ้าใครโดนตีครั้งหนึ่งอ่ะแล้วพี่พีกดตัว คิว อ่ะมันสามารถเห็นได้ด้วยนะ
โคตรโกง
เป็นเซนส์
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
ไอ้ห่า
thank you teacher เออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครวะ
มันโกงที่สุดในในฆาตกรแล้วพี่ตัว
เจ็ดแม่ไอ้เหี้ยนี่ก็พูดไปเรื่อยสัตว์
werewolf อ่ะ
แล้วมึงจะบอกกับเหี้ยอะไร
ไอ้เหี้ยนี่ชอบปาก
ตัวตาเสียวะ
ไอ้เหี้ยนี่ชอบปากโป้งว่ะเฮ้ย
ไอ้หน้าหวี
ฮัลโหลฮัลโหลชาว everybody อะไร อันเด
เขาคือต้องผิดผมกลับแล้วกลับบ้านโอ้อาจ่าแซมมาเด็กพี่มาผมลงหลุมเอาเสร็จมา
ไอ้แบงค์แบงค์แบงค์มามา
ไหนไหนไหน
ลงหลุม
สองสอง
ก็ เงี้ยอ่ะ
นี่นี่กูอยู่กับมึงเนี่ยนี่นี่
เงี้ย
มา หาหาเครื่องปั่นหาเครื่องปั่น ไม่น่าจะอยู่ในห้องน้ำ
เฮ้ย อ่าเออจริงด้วยเรื่องจริงของมึงว่ะมันเห็น
โอ้โห โอ้โหกูเห็น
เหมือนกับ
นี่ไงนี่ไงนี่ไงเฮ้ยปิดปิดประตู
แสงสีแดงโผล่มาตรงประตูเลย
ปิดประตูก่อน
โอ้ใช้ได้เรื่อยๆด้วยเออดีเลย
โคตรโกงห่ำเลย
เชี่ยโกงอ่ะตัวโกงโกงอ่ะ
อ๋อต้องนี่เปล่ามากับโรดิกมันแบบวอร์บิกเปล่าเฮียถ้าเจ็บอยู่มันจะเห็นตลอด
เออประมาณโนวีกันเลยเหมือนกัน
ทีหลังกูจะไม่บอกแล้วทีหลังกูจะไม่บอกแล้ว
มึงไม่ชอบปากโป้ง
บอกเหี้ยอะไรวะอย่างนี้
ผม
เพิ่งรู้ตัวเพิ่งรู้ตัว
ผมผมไม่รู้ความสามารถตัวเดียวผมผมไม่ผมไม่รู้ความสามารถตัวเดียวอ่ะไอตัวใหม่อ่ะเดอะเบิร์ดอ่ะ
อะไร
แต่ผม ผมบอกตรงเลยไอตัวปลาที่มันถือหอกอ่ะมันตีคูณสองของระยะมันเลยนะ
ใช่อ่ะโหดปะ
ก็คือมันไกลขึ้นอ่ะเออมันไกลขึ้นอ่ะดีว่ะพี่
อ่ะ
มันไว้สำหรับสายจู๊กที่มันชอบวิ่ง
อ้าวนี่ไอ้ทัศน์ไง
นั่นแหละ
หนึ่งตัว
นั่นไงไอ้เชี่ยหมาป่าเลยตามกูเนี่ย
น้ำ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 
มาแล้วมาแล้วแบงค์
วายวายโดดโดดตรงรูไม่ได้วายโดดตรงรูไม่ได้วายโดดตรงรูไม่ได้
ไม่ตามกูแล้วเว้ย
เนี่ย
แล้วเข้ามาชอบ
ไม่ใช่โดดไม่ได้เนี่ย
วายใครวะเนี่ย
กูจะตายแล้วบอลกูเห็นแสงไฟ
ไอ้เหี้ยหมาป่าแม่งมา
โอ้ยมา
มาแล้วบอลนะ
เฮ้ย
จับหนึ่งที
เฮ้ยพี่แบงค์พี่แบงค์
มาแล้ว
ไอ้
เงี้ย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 
เอ้าใครใครเจ็บอย่ามาอยู่ด้วยกัน เรียบอย่ามาอยู่ด้วยกัน
เออแม่หนึ่งที
เอ้ย
ลงไปข้างล่างแล้วอ่ะ
ใครเจ็บก็อย่ามาอยู่ใกล้ดี มันเจ็บวะอย่ามาอยู่ใกล้
ไม่รู้กูจะตามมึงเนี่ยแหละ
มันเห็นเอาอย่าเดิน
น้ำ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 
อย่านั่นมันตามหลังพี่นะ โอ้ยวิ่งแล้ว
พิมพ์หาพ่อมึง
พ่อตาย
ใครล้มวะ
ตัวโง่ๆออก โคตรโกงเลยสัตว์ตัวหมาป่าโง่ๆเนี่ย
แม่งบอกทำครัวแล้วมึงไม่บอกแม่ง
เฮ้ยเอาแล้ว
ไอ้หน้าหี
<laughs>
เสียงใครวะเอาเอา
เอ้ย เร็ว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 
ปิดประตูทำ
กูมีเมดคิดอยู่กูมีเมดคิด
ไอ้เหี้ยตกใจหมดไอ้สัส
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
มึงจะบอกทำไมไอ้หน้าหี
เดี๋ยวเลยหน้าหีแล้ว
อาฮันแน่
โอ้ยมึงก็ยิงมึงดิ
มึงทำอะไรนะ
หน้าหีไอ้หน้าหี
โอ้โหแปลงร่างแล้ว
โอ้ชัดเจนชัดเจนไอ้พวกเนียนไอ้กูบาดเจ็บ
โอ้พี่พี่พี่มานี่พี่มานี่พี่พัด
เร็วเร็ว
เอาไอ้เหี้ยแม่งเข้ามาได้ด้วยไอ้สัตว์แม่งตีสแลชด้วยมึง
ไอ้สัส
เร็วเร็วไอ้หำ
ลงมาดิครับ ไอ้หน้า
จะตายแล้ว
เฮ้ยนี่มันแบงค์เหรอ
อย่า
เมดคิดมันใช้
เอาแบงค์
อย่าออกตรงประตูวิ่งแล้วอ้าวตายสามไอ้สัตว์ยิบหายแล้ว
ต่อเร็ว อ้าวชิปหายแล้ว โอ้โหกูแตกหนึ่ง
มึงจะพามาทำไม ไอ้หน้าหี
ไอ้เหี้ยกูจะตาย
ไอ้ทัด ไอ้
เข้าไป
แล้วพี่บีใจเย็นพี่บีเฮ้ยจุก
เฮ้ยเฮ้ยไอ้ทัดไอ้ทัดไอ้ทัด
ตัดช่วยกูด้วย
โอ้ยทัด
ออกหาพ่อมึงไอ้สัส
เออกูตายสามตัว
เฮ้ยเอาว่ะไอ้พี
ลงเอาเฮ้ย
easy เลย
ชนะว่ะ
ใครลุกใครลุกอ๋อ
easy
เจ็ด
เดฟ
ไอ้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 
มึง
easy เลย
แบงค์แบงค์
ไม่น่าบอกเลยไอ้หน้าหี
ไม่น่าบอก
เออ ไอ้แบงค์ไอ้แบงค์
มึงนี่อ่ะ
กูไม่น่าบอกเลยเยอะ
ไอ้แบงค์ ไอ้แบงค์แบงค์ ด่าไอ้บอลดิ
ไอ้บอลหน้าหี
ไอ้สัตว์ กูทำเลย
ไอ้เหี้ยแม่งสนุกว่ะเหี้ยหมาป่าเอออยากไปอีกรอบ
ไอ้
แมว
อี
ไอ้ไอ้ไอ้ที่สนุกไอ้ที่สนุกกับหมาป่าคือไอ้บอลมันบอกหมดทุกตัวเลย
เปิด โปรปิดเปิดโปรปิดตัวมา
บอกเฮ้ยรีสุดรีสุด
เฮ้ยไออันที่สามเนี่ยไอ
เออเออเออ
จริงๆมันก็มีบอกอยู่แล้วนะว่ามันทำอะไรได้บ้าง
ไอ้หน้าหี
ไม่ไม่ได้บอก
ไอ้พี่ไม่อ่านไงไอ้หน้าหี
ไม่ไม่ตอนแรกอะกูก็เอาเฮียนี่อะไรเนี่ย teleporting เอาเฮียเพิ่งไปนี่หว่า
เนี่ยพี่แบงค์ไอตัวผีที่พี่เล่นน่ะ
เอามาแล้วมาแล้วมาแล้วเข้ามาเลยเข้ามาเลยเข้ามาเลยมาแล้วมาแล้ว
มันโกงมากพี่แบงค์
อัน
เฮ้ย
ตัวผี
ไหนอันไหน
หยวนหยวนนี่เข้ามาแล้วหยวนหยวนไอ้สุดไอ้สุด
ที่พี่เล่น เอาพี่หยวนเข้ามา
แบงค์แบงค์เข้ามาแบงค์อ๋อแบงค์
พี่แบงค์เอาเต็มเต็มถอยถอยถอย
แบงค์ไอ้หำ
ถอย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  เฮียแม่งแบงค์ช้าจังตัวเนี่ย
เอาไอ้ห่า เน้นๆเร็วเข้ามา
บอลอยู่ไหนเนี่ย
โอเคโอเค
เร็วเข้า
บอลหาไหนวะ
เข้ามาแล้ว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 โยนโยนเข้ามาเออ
มาดิ ครบยัง
ดูหน้ามันดูหน้ามัน
เฮ้ยพี่พี่หยวนเข้าไม่ได้ได้เอาออกมาก่อน
เฮ้ยซุปเปอร์ไซย่าซุปเปอร์ไซย่าซุปเปอร์ไซย่า
เอาแล้วกูไม่ได้เนี่ยหำ
ไม่
เอา
เฮ้ย
เอา
เอา
บอล
ก็หำก็บอกอยู่ว่าให้ออกมา
บอล ออกไปทำไม
ไอ้หำ
เอาเวแล้ว
เนี่ยมันห้าทับหกเนี่ยห้าทับหกไอ้หำ
แบงค์จัดดิแบงค์ ไอ้แบงค์จัดดิ
reset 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 reset
แบงค์จัดแล้วแบงค์ต้องจัด
ตัวกูเล่น map อะไรวะเนี่ยบอกเลย
กด reset ได้ป่าวะ
ไอ้แบงค์ต้องจัดแล้วแบงค์
reset ได้ป่าวะ
แบงค์
ไม่ได้กดรีกดรีเกมแล้วก็จอยบอลไปจอยบอลไป
ไม่ได้ว่ะ แบงค์จัดดิแบงค์
ว่า
จัดดิ
อ่าเฮ้ยรีเกมเฮ้ย